การประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ในระยะเวลาหนึ่งปี ครั้งที่สอง นางสาวจินัตตาคำบุญเรือง ผู้อำนวยการโรงเรียนจริมอนุสรณ์สอง อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตสอง โรงเรียนจริมอนุสรณ์สอง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่แปด บ้านชัยมงคล ตำบลจริม อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนแบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็นสี่กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มบริหารวิชาการ นำโดยนางสุจิราจดจำ กลุ่มบริหารงบประมาณ นำโดยนางรุ่งเรืองทองหลวง กลุ่มบริหารงานบุคคล นำโดยนางกัญญาภัคหินคำ กลุ่มบริหารงานทั่วไป นำโดยนายชินวาใจทอง ภายใต้คำแนะนำของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมถึงผู้ปกครองและศิษย์เก่าโรงเรียนจริมอนุสรณ์สอง การดำเนินงานพัฒนาโรงเรียน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวจินัตตาคำบุญเรือง ผู้อำนวยการโรงเรียนจริมอนุสรณ์สอง มีผลการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาในระยะเวลาหนึ่งปี ครั้งที่สอง ดังนี้ โรงเรียนจริมอนุสรณ์สอง มุ่งจัดการศึกษาเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ โดยมีการประชุม วางแผน ศึกษายุทธศาสตร์ชาติ แผนการศึกษาแห่งชาติ นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นโยบายการบริหารจัดการ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตสอง ภายใต้การบริหารงานของ ดอกเตอร์วัฒนชัย ธีระศิลาเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตสอง ซึ่งได้มีการวางกรอบนโยบายการบริหารจัดการ ฟื้นฟู ดูแล และพลิกโฉมการศึกษา อุตรดิตถ์เขตสอง ไม่เป็นรองใคร โรงเรียนมีการจัดประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อวิเคราะห์สภาพโรงเรียนในปัจจุบัน ค้นหาจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรค พร้อมทั้งประเมินศักยภาพสถานศึกษา และร่วมกำหนดวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนจริมอนุสรณ์สอง มีการบริหารจัดการศึกษา มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา เป็นคนดี มีคุณธรรม บนพื้นฐานแห่งความเป็นไทย น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนจริมอนุสรณ์สอง ได้พัฒนารูปแบบการบริหารจัดการ โดยใช้การบริหารงานบนพื้นฐานปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยึดหลักธรรมาภิบาล บริหารจัดการโดยใช้เทคโนโลยี ภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เจ อาร์ เอ เอ็น เอส สอง มาเป็นแนวทางบริหารจัดการของโรงเรียน เพื่อให้การขับเคลื่อนพัฒนาและยกระดับคุณภาพโรงเรียน เป็นไปทั้งระบบอย่างต่อเนื่อง และทันต่อการเปลี่ยนแปลง ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน แผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของโรงเรียน โดยได้ดำเนินการพัฒนาตามแผน ดังนี้ การบริหารวิชาการ มีการดำเนินโครงการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ส่งเสริมให้มีการพัฒนาครูและนักเรียน ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ส่งเสริมการจัดแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน ประเมินตามสภาพจริง ส่งเสริมกระบวนการวิจัยในชั้นเรียน การนิเทศภายใน การนิเทศบูรณาการ โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน ดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย โดยมีการประเมินทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทย จัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนานักเรียน มีหลายวิธีที่โรงเรียนมีกิจกรรมหลักสำคัญที่โรงเรียนดำเนินการ กิจกรรมโฮมรูม การเยี่ยมบ้าน การจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สนับสนุนให้ครูผู้สอนมีการจัดทำสื่อ หรือนวัตกรรม เพื่อพัฒนาทักษะด้านการอ่านการเขียนภาษาไทย การบริหารงบประมาณ มีการวิเคราะห์แผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา นำเสนอโครงการเพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และขอความเห็นชอบ แผนปฏิบัติการจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดการงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ จัดทำรายงานทางการเงินของสถานศึกษา และดำเนินการตรวจสอบภายในสถานศึกษา มีการวางแผนและระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคม โดยโรงเรียนได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานต่างๆ ได้รับความอนุเคราะห์เครื่องคอมพิวเตอร์จากบริษัทศักดิ์สยามลิสซิ่งจำกัด ธนาคารกรุงไทย และคุณครูพัฒพงศ์ สิงห์ประเสริฐ รับการสนับสนุนทุนการศึกษาจากผู้มีอุปการะคุณ การสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์กีฬาสำหรับนักเรียน ของขวัญวันเด็กแก่นักเรียน รวมถึงได้รับการอนุเคราะห์ปรับปรุงซ่อมแซมรั้วโรงเรียน การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ ได้ดำเนินการดังนี้ ดำเนินโครงการพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ โดยให้บุคลากรเข้าร่วมอบรมคุณธรรมจริยธรรม การอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อส่งเสริมให้มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ ตำแหน่งครู ตามเกณฑ์วเก้าทับสองห้าหกสี่ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตสอง และการทำแบบข้อตกลงในการพัฒนางาน การประเมินให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู มีวิทยาฐานะ และเลื่อนวิทยาฐานะ ครูได้รับการพัฒนาตนเอง โดยการอบรมสัมมนา และแสวงหาความรู้จากหน่วยงานต่างๆ เพื่อพัฒนางาน และสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน แก่คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาอยู่เสมอ การบริหารงานทั่วไป มีการดำเนินงานดังนี้ มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน บริหารงานธุรการสถานศึกษา ปรับปรุงซ่อมแซมห้องประชุม ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ สร้างแหล่งเรียนรู้เพื่อฝึกทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน จัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมให้นักเรียนทำจิตอาสาสู่ชุมชนทุกห้องเรียน มีการประชาสัมพันธ์ผ่านทางเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก และวารสารประชาสัมพันธ์ การได้รับความร่วมมือในการพัฒนาศักยภาพนักเรียนจากหน่วยงานภายนอก เช่น กิจกรรมรวมพลังสร้างวินัยร่วมใจคัดแยกขยะก่อนทิ้ง กิจกรรมอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับสารเสพติดให้โทษ จากสถานีตำรวจภูธรอำเภอท่าปลา กิจกรรมการอบรมโรงเรียนปลอดขยะจากหน่วยงานของเทศบาลตำบลจริม ได้รับการอนุเคราะห์จากเทศบาลตำบลจริม ในการตัดกิ่งไม้ในบริเวณโรงเรียน การอบรมคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน โดยพระครูสถิตสันติธรรม วัดเสกสนาราม ชุมชนมีส่วนร่วมในการปรับภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน และร่วมกิจกรรมกับชุมชนตามโอกาส ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสม และสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ ดังนี้ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การพัฒนาหลักสูตร และการจัดกระบวนการเรียนรู้ การเรียนการสอนในรูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การส่งเสริมทักษะชีวิตในรูปแบบการบูรณาการวิชาการงานอาชีพ การปลูกผักสวนครัว การพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยเทคโนโลยีการศึกษาทางไกล ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที การพัฒนาระบบนิเทศภายใน โรงเรียนคุณธรรมสพฐ การส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนปลอดขยะ โรงเรียนสุจริต กิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และการประกันคุณภาพการศึกษา ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ทำให้การบริหารงานโรงเรียนจริมอนุสรณ์สอง เป็นไปอย่างมีทิศทาง ตามหลักการแบบแผนทางราชการ มีความก้าวหน้า มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนจริมอนุสรณ์สอง ได้รับการยอมรับ และไว้วางใจจากผู้ปกครองในการส่งบุตรหลานเข้าเรียน และมีผลงานเชิงประจักษ์ในด้านต่างๆ ดังนี้ การเป็นตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษา แข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับชาติวันที่ สามถึงห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ จังหวัดน่าน ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ รายการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทสร้างทฤษฎีหรือคำอธิบาย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับชาติ และการแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลเข้าร่วมระดับชาติ ผลงานด้านครูผู้สอน นางสุจิราจดจำ และนางสุกัญญาสกุลงาม ครูผู้ฝึกสอน การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับชาติ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ การประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทสร้างทฤษฎีหรือคำอธิบาย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับชาติ และการแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลเข้าร่วมระดับชาติ คณะครูได้รับคัดเลือกผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การยกระดับคุณภาพผู้เรียนด้วย Best Practice ระดับเหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน ห้า คน ได้แก่ นางสุกัญญาสกุลงาม นวัตกรรมกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ นางสาวสวลักษณ์สุดสม นวัตกรรมกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นางสาวอัญชัน คงขันมณีเวช นวัตกรรมกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นางสาวกฤตพรขจวง นวัตกรรมกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และนางกัญญพักหินคำ ด้านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ผลงานด้านผู้บริหาร นางสาวจินนัตตาคำบุญเรือง ได้รับคัดเลือกผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การยกระดับคุณภาพผู้เรียนด้วย Best Practice ระดับเหรียญทอง ด้านผู้บริหารสถานศึกษา ด้านสถานศึกษา โรงเรียนคุณธรรมสพฐ กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน ระดับสองดาว ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลชมเชย กิจกรรมนวัตกรรมการใช้หลักสูตรต้านทุจริต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา การบริหารงานตามภารกิจตลอดระยะเวลาหนึ่งปี ของนางสาวจินัตตาคำบุญเรือง ผู้อำนวยการโรงเรียนจริมอนุสรณ์สอง ครอบคลุมทางด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านการบริหารงานทั่วไป ส่งผลให้โรงเรียนจริมอนุสรณ์สอง มีการพัฒนาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผู้เรียนได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ สามารถนำความรู้ทักษะต่างๆ ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างปลอดภัย มีความสุข โรงเรียนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชน มีเครือข่ายความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้ปกครองและชุมชนมีความเชื่อมั่น ในการจัดการศึกษา และร่วมกันพัฒนาโรงเรียนจริมอนุสรณ์สอง ให้มีความก้าวหน้าอย่างยั่งยืนสืบไป